สวัสดีเพื่อนๆชาว Dragon Nest M Classic ครับ วันนี้เรามาอยู่กับไกด์ Cerberus Nest กัน มาครับ Nest End Game ของ patch สามสิบสอง ตอนนี้นะครับ Cerberus Nest ครับ หรือว่า Nest หมานั่นเองเอ่อเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบโหมดปกติและโหมด Hell ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัว map มันเป็น map เดียวกัน เปลี่ยนแค่ mechanic นิดหน่อยเท่านั้นนะครับผม ห้องแรกครับเข้ามาเนี่ยจะเจอวัวสองตัวนะครับสำหรับโหมดปกติอ่ะไม่มีอะไรวัวพวกนี้ก็วิ่งมาฟันๆเหมือนวัวมิโนทอร์เนสนะครับแล้วก็พอเลือดมันเหลือประมาณสองหลอดนะครับมันจะใช้ท่า buff Berserk จะมีตัวที่ buff ตีเร็วกับตัวที่ buff ถึกนะครับก็แนะนำให้เคลียร์ทีละหนึ่งตัวก่อนนะโดยเฉพาะตัวสีดำนะครับก็ถ้าเคลียร์เสร็จแล้วให้ไปรุมเคลียร์อีกตัวหนึ่งแต่ถ้าเป็นโหมด Hell ครับพอวัวมันเลือดเหลือสองหลอดมันก็จะ buff เหมือนกันแต่มันจะมีท่าดูดด้วยครับเวลาวัวมันใช้ท่าไม้ตายเนี่ยหรือว่าตอนง้างเนี่ยจะดูดเราเข้าไปด้านหน้านะครับตรงนี้ให้เราวิ่งฝืนหรือว่าพยายามรอจังหวะที่มันฟาดเข้ามาแล้วเราใช้ iframe หลบอย่างเช่นกลิ้งหรือว่า skill ต่างๆของแต่ละอาชีพนะถ้าเป็นดาบก็สามารถใช้ Deep Strength Hacking Stance อะไรอย่างเงี้ยหลบได้นะครับถัดจากห้องวัวมาครับก็จะเป็นห้องที่เป็นหลุมลงไปนะครับคล้ายๆกับเหมืองเนาะตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นโหมด Hell หรือโหมดปกติเนี่ยมันไม่ต่างกันนะโหมด Hell ก็แค่มอนถึกกว่านะครับไอตัวที่เป็นหัวหน้ากอบบินน่ะตัวเนี้ยก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ลูกน้องอ่ะมันน่ารำคาญครับเพราะว่ามันจะมีตัวยิงระเบิดมาจากด้านบนด้วยผมแนะนำให้แบ่งคนละกันนะครับสำหรับคนที่ตีแรงๆหรือว่า super armor break หนักๆเนี่ยให้ไปตีตัวบอสนะเพราะบอสมันล้มง่ายครับแล้วก็ตัวที่เคลียร์มอนเก่งๆนะครับให้ไปเคลียร์มอนด้านหลังไม่งั้นมอนมันจะ skill ใส่แล้วเราจะกระเด็นรัวๆจนแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะสำหรับ skill บอสก็ไม่มีอะไรมันคล้ายๆกับตัว Moon Lord หรือว่าดาบเวทที่ผมเล่นนั่นแหละมันก็จะปล่อยขึ้นมามีกระโดดกัดอะไรแบบนี้นิดหน่อยซึ่งมันหลบง่ายนะครับแค่วิ่งไปด้านหลังมันก็เสร็จละแล้วก็มันใช้เวลาชาร์จนานด้วยจุดอ่อนก็คือมัน super armor น้อยครับเห็นไหมหลอดเหลืองๆด้านล่างของบอสนะครับมันคือหลอด super armor นะเมื่อเราตีไปเรื่อยๆครับหรือว่าใช้ skill ที่มี super armor break สูงเนี่ยมันก็จะหมดพอหลอดนี้หมดปุ๊บมันจะล้มครับนะตัวเนี้ยมันล้มค่อนข้างง่ายดังนั้นเราตีแบบ spam damage ไปเรื่อยๆครับมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับหลังจากจบห้องนี้ไปครับห้องต่อมาจะเป็นห้องนักเวทนะครับไอตัวนักเวทเนี่ย phase แรกคือให้เราเคลียร์กระดูกที่เกิดขึ้นมาก่อนนะถ้าเป็นโหมด normal มันก็จะเกิดแบบไม่กี่ตัวนะครับถ้าเป็นโหมด hell ก็จะเกิดเยอะหน่อยแล้วก็ข้อควรระวังครับจังหวะที่เราเคลียร์ตัวกระดูกเนี่ยมันจะร่ายฝนนะครับเนี่ยเป็นฝนพิษแบบนี้ลงมาด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เลือดยังน้อยอยู่นะก็จะค่อนข้างเจ็บนะครับมันเป็นฝนธาตุมืดด้วยนะพอเราเคลียร์กระดูกเสร็จแล้วครับตัวแพะเนี่ยมันก็จะลงมาสู้กับเราด้านล่างนะครับแล้วก็จะเกิดมอนอีกหนึ่งชุดซึ่งตรงเนี้ยมอนมันจะน่ารำคาญมากมันจะมีมอนที่ทำให้ระเบิดและเรากระเด็นนะครับต้องคอยเคลียร์มอนพร้อมกับเคลียร์บอสไปด้วยทีนี้ตัวบอสก็ไม่ได้มี skill อะไรมากมายครับมี skill ฝนแล้วก็เสกนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามีท่าไม้ตายอยู่ถ้าเกิดว่าเรากำจัดมันนานจนเกินไปอ่ะมันจะมีท่าหยุดเวลานะครับแบบบอส user ก็น่ารำคาญนิดนึงนะแต่ไม่มีอะไรเหมือนมันดึงเวลาเราไว้นะครับส่วนท่าที่แรงก็ยังคงเป็นท่าฝนเหมือนเดิมนะถ้าเกิดว่าเราตีมันได้เรื่อยๆแบบที่เราตีไอตัว Goblin Commander เมื่อกี้นะครับมันก็ทำให้เราบูลลี่บอสได้บอสก็จะออก skill ไม่ทันนะเพราะว่าหลอด super armor บอสมันน้อยนะครับตัวนี้ ห้องถัดมาครับจะเป็นห้องสู้กับทหารนะครับก็จะมี warp อยู่สามอันแล้วก็จะมีพวกทหารกอบบินทหาร Orc เนี่ยวิ่งออกมานะถ้าเป็นโหมด normal ก็จะออกมาไม่เยอะมากครับแต่โหมด Hell เนี่ยจะต้องระวังนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวที่มี buff ด้วยแบบ buff ถึก buff ตีแรงนะครับแล้วก็ออกมาแบบเยอะมากๆแบบมากๆนะท่วมๆเลยนะอย่าประมาทแบบว่าเออปล่อยให้มันออกมาทีเดียวแล้วค่อยตีขี้เกียจออก skill เลยแบบนี้อย่านะเพราะว่ามันออกมาหลังๆอ่ะมันออกมาเยอะแล้วเราจะเคลียร์ไม่ทันครับมันถึกด้วยนะครับผมแล้วก็พวกมอนพวกนี้มันมี super armor break เยอะนะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่อาชีพที่ขาแข็งแบบเมอร์หรือว่าพวก Paladin น่ะมันจะกระเด็นกระดอนง่ายนะครับต้องระวังนิดนึงคำแนะนำก็คือให้เคลียร์ครับเคลียร์ไปเรื่อยๆตั้งแต่ตัวแรกเกิดแล้วก็อย่าดองมอนเอาไว้เยอะนะครับผมเราจะจบห้องนี้ไปแล้วนะครับห้องต่อไปคือของจริงแล้วนะผมว่ายากกว่าบอสอีกถ้าเกิดว่าใครเล่นไม่เป็นนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีเกิดแรดสองตัวนะมันจะมีแรดหนึ่งนอเกิดซ้ายนะครับแล้วก็แรดสามนอเกิดขวาผมเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะ mechanic ของห้องนี้นะครับคือให้เคลียร์แรดสองตัวนี้เนี่ยให้ห่างกันไม่เกินสิบวินาทีสำหรับโหมด normal และสำหรับโหมด Hell ให้เคลียร์ห่างกันไม่เกินห้าวินาทีครับโหมด normal เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับสิบวินาทีก็ถือว่านานพอสมควรแล้วก็แต่ละตัวมันไม่ได้เก่งมากนะครับไม่ได้มี skill อะไรพิเศษก็เป็นแรดที่ทุบๆวิ่งๆเหมือน mechanic แรดธรรมดาตาม map ทั่วไปเลยนะครับแล้วก็มีท่าที่น่ารำคาญอยู่ท่าหนึ่งก็คือท่าพ่นพิษมันจะพ่นพิษใส่ด้านหน้าอันนี้ต้องระวังเวลาติดพิษก็เสียเลือดพอสมควรนะ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่โหมด Hell ครับผมตัวโหมด Hell เนี่ยไอแรดสองตัวเนี่ยครับมันสามารถฮิวตัวเองได้ครับแล้วมันก็ถึกกว่าโหมด normal แบบประมาณห้าเท่านะครับผมคือถึกมากๆทีนี้วิธีการเล่นครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นตี้ต่านเนาะถ้าตี้ต่านเนี่ยลากรวมยัดแต่ตายพร้อมกัน easy นะครับให้แยกตีทีละตัวครับผมโดยส่งคนไปดึงตัวสามนอเอาไว้ก่อนนะครับหนึ่งคนและอีกสามคนเนี่ยให้ไปรุมตัวหนึ่งนอให้ตายครับถามว่าทำไมเพราะว่าถ้าตัวหนึ่งนอมันตายไปแล้วครับตอนมันเกิดใหม่อ่ะมันจะไม่ถึกมากครับผมแล้วถามว่าทำไมมันถึงเกิดใหม่ก็ถ้าเราฆ่าไม่ทันภายในระยะเวลาที่กำหนดไปเนี่ยห้าวินาทีมันก็จะเกิดเรื่อยๆไม่มีวันหยุดสลับกันไปสลับกันมาเลยนะครับทีนี้พอเราฆ่าตัวหนึ่งนอเสร็จแล้วนะครับเกิดใหม่มาเนี่ยมันจะบางลงแบบคล้ายๆโหมด normal เลยครับแล้วก็ให้สามคนที่เหลือครับสลับมาตีตัวสามนอครับแล้วก็ให้คนลากอะครับสลับกลับไปลากตัวหนึ่งนอนะครับเพราะว่าคนที่ตีตัวหนึ่งนอตีคนเดียวเนี่ยเลือดมันก็จะลดค่อนข้างเร็วละเพราะว่ามันบางใช่ไหมครับอ่าแล้วอีกสามคนนะครับก็ไปรุมตีตัวสามนอให้มันใกล้ตายจากนั้นครับให้ลากรวมกันสองตัวแล้วก็ฆ่าพร้อมกันแบบนี้จะง่ายกว่านะครับเพราะว่าไม่งั้นนะครับถ้าเราไม่สามารถที่จะลากรวมสองตัวได้แล้วฆ่าพร้อมกันมันจะฮิวสู้จนเราไม่สามารถที่จะทำ damage ใส่ตัวใดตัวหนึ่งทันได้เลยนะครับเพราะว่าต้องมานั่งพะวงพร้อมกันสองตัว วิธีการเล่นแบบนี้ก็จะง่ายกว่านะครับ มันอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่มันผ่านชัวร์ๆครับ ส่วน skill พิษครับ อันนี้คือ skill ที่อันตรายสุดๆสำหรับโหมด Hell ละ Normal ติดพิษก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ Hell เนี่ยโอ้โหติดพิษทีเนี่ยลดเป็นข้อเลยนะครับ damage เนี่ยโดนทีเป็นหมื่นๆนะ เออหมื่นกว่านะครับ เวลาติดพิษอ่ะ อันนี้ต้องระวังนะ ห้ามโดนพิษโหมด Hell เด็ดขาดเลย ถ้าโดนพิษปุ๊บ ต้องเรียกพระมาปักเสาแก้ทันทีนะครับ หรือว่าถ้าเป็นพวก Warrior เนี่ยก็กด Relief แก้เลยนะครับผม ต่อมาครับเป็นห้องบอสใหญ่แล้วนะครับ ตัว Cerberus ครับ Cerberus เนี่ยอธิบายแบบภาพกว้างก่อนนะครับสำหรับโหมด Hell แล้วก็โหมด Normal ต้องบอกว่าออก skill เหมือนกันเป๊ะเลยครับ แค่โหมด Hell ออก skill ดุดันกว่าแล้วก็แรงกว่านะครับผมหมาเนี่ยมันจะมีอยู่สามหัวนะครับ สังเกต ถ้าเกิดว่าเราหันหน้าไปมองหมานะครับ หัวซ้ายจะปล่อยน้ำแข็งเป็นธาตุน้ำ หัวกลางจะปล่อยไฟฟ้าเป็นธาตุมืด หัวขวาจะปล่อยไฟเป็นธาตุไฟนะครับ ตัวหมาจะมี skill อยู่สองชุดนะครับผมก็คือ skill ชุดเล็กกับ skill ชุดใหญ่ เดี๋ยวผมจะไล่ทีละ skill นะครับ หมาเนี่ยเริ่มมาเนี่ยมันจะมีการปล่อย skill ชุดเล็กและชุดใหญ่นะ แล้วก็ตอนท้ายๆเนี่ยมันจะเริ่มมีปล่อย skill พิเศษบ้างนะครับ ถ้าโจมตีปกติของหมาก็คือจะมีตะปบอ่าตะปบหน้าดีดขาหลังนะครับ เป็นการโจมตีกายภาพทั่วไปไม่มีอะไร ทีนี้เวลาหมามันกำลังจะปล่อย skill ให้เราดูว่ามันปล่อยจากหัวไหนครับ หัวซ้ายที่เป็นน้ำแข็งมันจะปล่อยน้ำแข็งพ่นออกมาด้านหน้าครับ เป็นรูปกรวยนะ วิธีการหลบก็หลบไปทางซ้ายหรือว่าหลบไปทางหัวขวาก็ได้ แล้วก็ยืนตีต่อได้เลยครับ หัวกลางครับ ถ้าเป็นสายฟ้าเนี่ยสายฟ้าท่าเล็กนะครับ มันคือหมาเนี่ยจะชาร์จครับ แล้วก็พ่นสายฟ้าออกมาด้านหน้าตรงๆนะครับ สีดำเราก็แค่วิ่งหลบจากหัวตรงกลาง ก็ถือว่าพ้นแล้วนะครับ และต่อมาครับ หัวขวานะครับที่ปล่อยไฟ ปล่อยลูกบอลไฟออกมาหลายๆลูกเลยนะครับ ให้เราวิ่งมาหลบที่หัวด้านซ้ายก็จะไม่โดนแล้ว แล้วเราก็สามารถโจมตีต่อได้ด้วย อ่า อันนี้เป็นท่าเล็กนะครับ ทีนี้มาดูท่าใหญ่บ้างสำหรับหัวซ้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าหมามันชาร์จมีควันฟ้าๆออกมาเนี่ย มันคือจะปล่อยแบบฝนน้ำแข็ง อ่า ไอ้ฝนน้ำแข็งเนี่ยวิธีการหลบให้วิ่งออกห่างนะครับ ห่างแบบห่างๆเลย มันจะปล่อยแบบติดตามตัวเราไปเรื่อยๆ สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็จะหยุดนะ และต่อมาครับท่าใหญ่ของสายฟ้านะครับ หมามันจะยกขาขึ้นครับ แล้วก็กระทืบพื้นลงมา ก็จะปล่อยสายฟ้าดำทั้งแมปนะครับ วิธีการหลบคือให้เราเข้าประชิดตัวหมาครับ เพราะว่าท่านี้ทำให้เราไม่โดน damage ระยะใกล้ครับ หรือถ้าเกิดว่าเข้าประชิดไม่ทัน มีอีกทางหนึ่งครับ คือวิ่งให้ห่างที่สุดไปเลยนะครับ ห่างกว่าฝนน้ำแข็งเมื่อกี้อีกนะ อ่า วิธีการหลบนะ ถ้าไม่ชิดเลยก็คือห่างเลยนะครับ แต่ท่านี้โดยปกติแล้วเขาจะชิดครับ เพราะว่ามันเป็นท่าที่เป็นจังหวะที่เราสามารถตีบอสฟรีได้นะ เพราะว่ามันปล่อยสายฟ้าเป็นรูปโดนัทนะครับ และสำหรับท่าใหญ่ของหัวไฟหรือว่าหัวขวานะครับ มันจะเป็นการชาร์จ อ่า เบ่งพลังเป็นเปลวไฟขึ้นมา แล้วก็ระเบิดไฟรอบตัว อันนี้ก็ให้วิ่งออกห่างเหมือนกัน แต่ตรงนี้ไม่ต้องวิ่งออกห่างมากนะครับ ออกห่างระยะหนึ่งก็ถือว่าไม่โดนแล้วเนาะ และเมื่อหมาเลือดต่ำกว่า ห้า หลอดนะครับ มันก็จะเริ่มออก skill พิเศษครับ สำหรับสายฟ้าครับ มันจะออก skill บอลสายฟ้ามาเพิ่มครับผม ปล่อยบอลสายฟ้าเป็นรูปบวกรอบตัวมัน ตรงนี้บอลมันจะดูดเราเข้าไปด้วยนะครับ แล้วทำ damage รัวๆ เราต้องวิ่งต้านฝืนออกมานะครับ แล้วก็มีท่าพิเศษอีกท่าหนึ่งสำหรับธาตุไฟนะครับ คือหมามันก็จะชาร์จไฟ แล้วก็วิ่งไปข้างหน้าครับ เป็นเปลวไฟทิ้งเอาไว้ด้านหลัง ตรงนี้ให้ระวังอย่าไปอยู่ในลายเดียวกับที่มันวิ่ง แล้วก็อย่าไปวิ่งตามมันนะครับ เพราะว่าเราจะโดนเปลวไฟตามหลังตายได้นะ ถ้ามันปล่อยจากหัวซ้ายที่เป็นน้ำแข็งนะครับ มันคือการปล่อยก้อนน้ำแข็งติดตาม มันจะวิ่งตามคนครับ ทุกคนในปาร์ตี้เลย แล้วก็ถ้ามันชนเนี่ย ก็จะทำให้เราแข็งนะครับ แล้วเราสามารถดิ้นได้โดยการกดโจมตีปกติไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็คือหมดแล้วสำหรับท่าของเซเบรัสนะครับ แต่ว่าวิธีการตีบอสล่ะทำยังไง พอเราดูท่าเป็นแล้วเนี่ย เราให้เน้นตีที่ช่วงประมาณขาหน้าครับ จริงๆแล้วหมาเนี่ยมันทำให้เรากลัวนะครับ เพราะว่าหัวมันอาจจะปล่อย skill ออกมาเยอะใช่ไหม แต่ความเป็นจริงแล้วมันตีด้านหน้าเนี่ยง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเราจะเห็นมันออกท่าทั้งหมดเลย ว่ามันจะออกท่าหัวไหน เช่นออกท่าน้ำแข็งเล็กหัวซ้ายเราก็ไปตีหัวขวา ออกท่าสายฟ้ากลางพ่นไปข้างหน้า เราก็ไปตีหัวซ้ายหรือขวาก็ได้ เยื้องไปนิดเดียวก็จะไม่โดน damage แล้วนะครับ หรือว่าถ้าปล่อยไฟเราก็วิ่งมาตีหัวซ้ายอะไรแบบนี้ และนอกจากนี้ครับการตีหัวบอสเนี่ยมันก็มีข้อดีอีกนะครับ เห็นไหมหลอดหัวจะมี right side center head แล้วก็ left side head เห็นไหมครับ อันนั้นนะครับมันคือหัวต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีหัวจนหลอดมันหมดนะครับบอสมันก็จะล้มครับผม ตัวเนี้ยกลายเป็นว่ามีหัวสามหัวมันทำให้ล้มง่ายขึ้นด้วยนะครับ เออหลอด super armor ก็ค่อนข้างบางด้วยนะ คือเกมนี้ครับมันดีอยู่ตรงที่ว่าเรา cooldown skill น้อยกว่าเวอร์ชัน พี ซี แต่บอสก็ออก skill ถี่กว่านะ แต่ตัวบอสอ่ะมัน super armor ไม่หนาครับ หมายความว่าถ้าเราเล่นค่อนข้างคล่องนะครับ แล้วเราจ่าย skill ใส่บอสได้ตลอดเนี่ย มันก็จะทำให้บอสเนี่ยล้มแทบจะตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วเหมือนว่าเราก็จะบูลลี่บอสได้แบบมันๆ ตี combo ได้รัวๆด้วย อันนี้ก็อยู่ที่ความชำนาญและ ถ้าเกิดว่าเราลงคล่องนะครับ เราก็จะลงได้แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันยากหรือว่ามันเหนื่อยอะไรเท่าไหร่เลยครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์ Cerberus Nest ครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาว Dragon Nest M Classic ทุกท่านนะครับ mechanic ของดันก็แตกต่างออกไปจากเวอร์ชัน พี ซี เล็กน้อยนะครับ และเดี๋ยว patch หน้ามาเจอกันใหม่ Apocalypse และ Manticore ครับ มาดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปจากเวอร์ชัน พี ซี อีกหรือเปล่า ต้องบอกว่าเวอร์ชันนี้ Nest สนุกกว่านะ เพราะว่าเราออก skill รัวขึ้นอ่ะบอสก็ออก skill รัวเช่นกันนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ